สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวอลเลย์บอลไทย FC ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราววงการกีฬาสุดฮอต โดยเฉพาะวอลเลย์บอลสำหรับคลิปนี้เรามีเรื่องราวที่โคตรน่าทึ่งและประทับใจมาฝาก เรื่องมันมีอยู่ว่าในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศเนี่ย บราซิลโคจรมาเจอกับอิตาลี ซึ่งเป็นคู่ปรับตัวฉกาจและก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับ แพ้แบบใจจะขาด แพ้ สองต่อ สาม เซตทำให้แฟนๆ บราซิลทั่วโลกถึงกับน้ำตาไหล แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆ บราซิลและแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติถึงกับอึ้งไปเลยคืออะไรรู้ไหม มันคือภาพที่แฟนๆ ชาวไทย เชียร์บราซิลยิ่งกว่ากองเชียร์ของบราซิลซะอีก พวกเขาเชียร์เหมือนกับว่าบราซิลเป็นทีมชาติของตัวเอง และที่น่าประทับใจไปกว่านั้นคือ แฟนๆ ชาวไทยร้องไห้ตามทีมบราซิลที่แพ้ด้วย นี่มันเหมือนกับบราซิลมาแข่งในบ้านตัวเองเลย เอาเป็นว่าวันนี้เราจะพาไปดูคอมเมนต์จากแฟนๆ บราซิลและต่างชาติ ที่ถึงกับซึ้งในความรักของแฟนๆ ชาวไทย จนกลายเป็นเรื่องราวไวรัลที่โลกต้องจารึกเลยล่ะครับ เอาล่ะครับ หลังจากเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศจบลงไปเมื่อวานนี้ เราก็ได้ สอง คู่ชิงอันดับหนึ่งแล้วครับ นั่นก็คืออิตาลีกับตุรกี ส่วนญี่ปุ่นก็แพ้ตุรกีไป สามต่อ หนึ่ง เซต และบราซิลก็แพ้อิตาลีไปอย่างน่าเสียดายทำให้ญี่ปุ่นกับบราซิลต้องไปชิงอันดับ สาม กันแทนครับ ซึ่งแมตช์ระหว่างบราซิลกับอิตาลีเนี่ย บอกเลยว่าเล่นกันสนุกมาก สูสีกันสุดๆ ดวลกันไปถึง ห้า เซต เหมือนคู่ชิงชนะเลิศซะเองเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญคือยอดผู้ชมแมตช์นี้สูงเป็นอันดับ สอง ของการแข่งขันในไทยเลยนะครับ คือมีคนเข้าชมในสนามถึง ห้าพันหกร้อยแปดสิบสาม คน รองจากคู่ไทยญี่ปุ่น ที่ยอดเข้าชมสูงสุด ห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด คนเท่านั้นเองครับ ซึ่งหลังจากจบเกมที่บราซิลแพ้เนี่ย นักกีฬาบราซิลบางคนถึงกับร้องไห้เลยครับ แต่พอพวกเขาเดินออกมานอกสนาม ได้รับเสียงเชียร์และกำลังใจจากแฟนๆชาวไทยอย่างล้นหลาม ทั้งในสนามและนอกสนาม เหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้กำลังแข่งอยู่ต่างแดน แต่กำลังแข่งอยู่ในบ้านตัวเอง และก็เป็นเรื่องจริงที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลเขาพูดกันว่า ไม่ต้องห่วงเลยเวลามาแข่งที่ไทย เพราะแฟนๆชาวไทยเชียร์ให้กำลังใจบราซิลมากกว่ากองเชียร์ของพวกเขาซะอีกครับ มันเหมือนกับว่าบราซิลมีบ้านหลังที่สองอยู่ที่ไทยไปแล้ว
ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลบราซิลและต่างชาติกันบ้างครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ หลังจากที่เห็นแฟนๆชาวไทยเชียร์บราซิลอย่างออกนอกหน้า และร้องไห้ตามทีมที่รักของเขา ซึ่งคอมเมนต์แรกบอกว่า แม้บราซิลจะแพ้อิตาลี แต่ฉันก็ได้เห็นแฟนๆชาวไทย ยังคงส่งเสียงเชียร์ให้ทีมของเราอย่างสุดใจทำให้เรารู้สึกว่าบราซิลไม่ได้สู้เพียงลำพัง แต่ยังมีแฟนๆ จากอีกซีกโลกหนึ่งคอยอยู่ข้างๆ ด้วย บราซิลรักประเทศไทย อีกคอมเมนต์บอกว่า ฉันน้ำตาไหลเลยจริงๆ เมื่อทีมของเราแพ้ แต่ก็ยังเห็นอีกมุมมองที่ชาวไทยน้ำตาไหลเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงเชียร์บราซิลเหมือนกับเป็นทีมชาติตัวเองขนาดนี้ แม้ว่าเราจะตกรอบ แต่แฟนๆชาวไทยก็ทำให้หัวใจอบอุ่นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยรักวอลเลย์บอลจริงๆ และการที่พวกเขาเชียร์บราซิลอย่างจริงใจ แม้ไม่ใช่ทีมของตัวเองก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ฉันเคารพและประทับใจมากๆ อีกคนบอกว่า เราก็รักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเช่นเดียวกัน ประเทศไทยก็รักทีมของเราเช่นเดียวกันด้วย นี่คือสิ่งที่ทำให้กีฬาวอลเลย์บอลนั้นสวยงาม ไปต่อกับคอมเมนต์ที่น่าสนใจกันอีกครับ มีคนนึงบอกว่า ในสนามวันนี้ฉันได้ยินเสียงบราซิล บราซิล ออกมาจากแฟนๆชาวไทยหลายคน มันไม่ใช่แค่การเชียร์กีฬา แต่มันคือมิตรภาพระหว่างสองประเทศ อีกคนก็บอกว่า ฉันเสียใจที่บราซิลพลาดเข้าชิง แต่เรากลับได้อีกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น นั่นคือความรักจากแฟนๆกีฬาชาวไทย ขอบคุณจริงๆ คอมเมนต์นี้ทำเอาแอดมินน้ำตาซึมเลยครับ ตอนแรกก็คิดว่ามีแต่แฟนบราซิลนี่แหละที่จะร้องไห้ แต่พอเห็นแฟนชาวไทยบางคนร้องไห้ตาม เรายังรู้ว่าพวกเขารักบราซิลมากแค่ไหน ยิ่งทำให้เราซึ้งเข้าไปใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาก็เจ๋งครับ ทีมบราซิลแพ้ แต่ฉันไม่รู้สึกว่าเราแพ้เลย เพราะแฟนชาวไทยทำให้เราเหมือนกับยังคงมีชัยชนะในหัวใจของผู้ชมเสมอ และคอมเมนต์นี้ก็ตอกย้ำความรู้สึกของแฟนๆชาวไทยได้ดีครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมทุกชาติชอบไปแข่งขันที่ประเทศไทย ชอบแฟนๆชาวไทย พวกเขาไม่ได้มีแค่ทีมชาติไทยของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังคงให้เกียรติและสนับสนุนทีมอื่นๆ อย่างเต็มหัวใจ ยังไม่หมดนะครับ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ดีๆ อีกเพียบเลย มีคนนึงบอกว่า ฉันภูมิใจที่ได้เห็นแฟนกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยรักบราซิล นี่คือความรักจากเกมที่มีน้ำตา แม้ว่าจะแพ้ แต่แฟนๆชาวไทยก็ยังส่งยิ้มและคอยให้กำลังใจนักกีฬาอยู่เสมอ อีกคนก็บอกว่า แม้เราจะไม่ได้ไปชิงแชมป์แต่เราก็ยังได้มิตรภาพดีๆ จากประเทศไทยเป็นจำนวนมาก รู้สึกเหมือนกับบราซิลนั้น มีบ้านหลังที่สองอยู่ที่นั่น และคอมเมนต์นี้ก็ชัดเจนครับ เวลาบราซิลเล่นในไทย ฉันไม่รู้สึกเหมือนกับเป็นทีมเยือนเลยจริง ๆ แฟนชาวไทยนั้นรักเรามากๆ เสียงเชียร์ไม่ต่างจากสนามในบ้านของเราเลย คอมเมนต์ถัดมาก็พูดถึงเอกลักษณ์ของแฟนกีฬาชาวไทยครับ แฟนกีฬาชาวไทยมีความพิเศษ ตรงที่ไม่เคยทอดทิ้งทีมใดทีมหนึ่ง แม้ว่าทีมไทยจะไม่ได้แข่งขัน พวกเขาก็เต็มสนามเพื่อไปเชียร์ นี่คือสิ่งที่แฟนๆชาวไทยมอบให้อย่างอบอุ่น และแม้แต่แฟนชาวอิตาลียังอดชื่นชมไม่ได้ครับ ฉันเป็นแฟนจากอิตาลีนะ แต่ก็ดีใจที่เห็นทีมตัวเองชนะ แต่ก็อดชื่นชมแฟนๆชาวไทยไม่ได้เลย พวกเขาเชียร์ทุกทีมจริง ๆ พวกเขาดูมีความสุขที่อิตาลีชนะ และมีความเศร้าและรู้สึกเสียดายเมื่อบราซิลแพ้
เรื่องราวความประทับใจยังมีอีกครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า การที่เราได้เห็นธงชาติบราซิลและธงชาติไทย โบกเคียงข้างกันข้างสนามหลังจากจบเกม หรือระหว่างการแข่งขัน มันคือภาพที่ทำให้ชาวบราซิลนั้นประทับใจมาก อีกคนก็บอกว่า ฉันคิดว่าคนไทยรักบราซิล เพราะนักกีฬาบราซิลนั้นน่ารักเสมอ และแฟนๆชาวไทยก็ชื่นชมในความทุ่มเท ของนักกีฬาของเราไม่แตกต่างจากชาวบราซิลเองที่รักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเช่นเดียวกัน เมื่อเขามาแข่งที่บ้านเรา ก็ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น เมื่อเราไปแข่งที่บ้านเขา เขาก็ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเช่นเดียวกัน นี่คือมิตรภาพของทั้งสองประเทศ คอมเมนต์นี้ก็ยืนยันครับ ในทุกสนามที่ไทยจัด บราซิลไม่เคยขาดแรงใจเลย เพราะแฟนชาวไทยนั้นคอยเชียร์เหมือนกับเราอยู่ในบ้านเกิดของเราเอง และอีกคอมเมนต์ที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีครับ แฟนกีฬาหลายประเทศอาจจะส่งเสียงเชียร์ทีมตัวเองเป็นหลัก แต่แฟนชาวไทยเนี่ยต่างออกไป พวกเขามอบหัวใจให้กับทุกทีมที่เล่นอย่างสู้สุดใจในประเทศของเขา สุดท้ายนี้ครับ เรื่องราวความประทับใจจากแฟนวอลเลย์บอลบราซิล ที่เห็นแฟนชาวไทยรักทีมของเขาจนน้ำตาไหลตาม ก็เป็นเรื่องราวที่สวยงามอีกเรื่องหนึ่งของวงการกีฬาครับ แม้บราซิลจะแพ้และไม่ได้เข้าชิง แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับไป คือความรักและกำลังใจอันยิ่งใหญ่จากแฟนๆชาวไทย ซึ่งเป็นพลังใจสำคัญก่อนที่พวกเขาจะไปแข่งชิงอันดับ สาม กับญี่ปุ่นต่อไปครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้กีฬาวอลเลย์บอล มีความงดงามมากกว่าแค่เรื่องแพ้หรือชนะ มันคือการแบ่งปันหัวใจ และความรู้สึกดีๆ ให้กับทุกทีมที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในสนามครับ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ